คำศัพท์บทที่ 9 슬프다 슬프다 เศร้าใจ 피곤하다 피곤하다 เหนื่อย 졸리다 졸리다 ง่วงนอน 독서하다 독서하다 อ่านหนังสือ 낚시하다 낚시하다 ตกปลา 여행하다 여행하다 ท่องเที่ยว 등산하다 등산하다 ปีนเขา 사진을 찍다 사진을 찍다 ถ่ายรูป 치다 치다 ตี ดีด ฉีด พ่น 춤을 추다 춤을 추다 เต้นรำ 축구하다 축구하다 เล่นฟุตบอล 농구하다 농구하다 เล่นบาสเกตบอล 야구하다 야구하다 เล่นเบสบอล 수영하다 수영하다 ว่ายน้ำ 타다 타다 ขึ้นขี่ 준비하다 준비하다 เตรียม 예약하다 예약하다 จอง 출발하다 출발하다 ออกเดินทาง 도착하다 도착하다 เดินทางถึง 걷다 걷다 เดิน 걸어가다 걸어가다 เดินไป 풀다 풀다 แกะออก คายออก 받다 받다 รับ 켜다 켜다 เปิด เปิดไฟ 끄다 끄다 ปิด ปิดไฟ 보내다 보내다 ส่ง 더럽다 더럽다 สกปรก 깨끗하다 깨끗하다 สะอาด 먼지를 떨다 먼지를 떨다 ปัดฝุ่น 쓸다 쓸다 กวาด 닦다 닦다 เช็ด ขัดถู แปรง 버리다 버리다 ทิ้ง 설거지를 하다 설거지를 하다 ล้างจาน 빨래를 하다 빨래를 하다 ซักผ้า 세탁기를 돌리다 세탁기를 돌리다 ซักด้วยเครื่องซักผ้า 빨래를 널다 빨래를 널다 ตากผ้า 빨래를 걷다 빨래를 걷다 เก็บผ้า 다리다 다리다 รีดผ้า 개다 개다 พับผ้า 약속을 하다 약속을 하다 นัดหมาย 기다리다 기다리다 รอคอย 초대하다 초대하다 เชิญ 찾다 찾다 หาถอน 피우다 피우다 สูบ สูบบุหรี่ 아프다 아프다 เจ็บปวดป่วย 주다 주다 ให้ 열이를 나다 열이를 나다 เป็นไข้ 기침을 하다 기침을 하다 เป็นไอ 콧물이 나다 콧물이 나다 น้ำมูกไหล 배탈이 나다 배탈이 나다 ปวดท้อง คำศัพท์บทที่ 10 설사를 하다 설사를 하다 ท้องเสีย 베다 베다 บาด 테다 테다 ลวก 삐다 삐다 แพลง ข้อเท้า 부러지다 부러지다 หักกระดูก 치료를 하다 치료를 하다 รักษาโรค 주사를 하다 주사를 하다 ฉีดยา 깁스를 하다 깁스를 하다 เข้าเฝือก 송금하다 송금하다 ส่งเงิน 입금하다 입금하다 ฝากเงิน 출금하다 출금하다 ถอนเงิน 환전하다 환전하다 แลกเงิน 끓이다 끓이다 ต้มให้เดือด 삶다 삶다 ต้มให้สุก 굽다 굽다 ย่าง 볶다 볶다 ผัด 튀기다 튀기다 ทอด 뚫다 뚫다 เจาะ 자르다 자르다 ตัด 오리다 오리다 ตัด 조이다 조이다 ขันเข้า 채다 채다 ชั่งวัดตวง 누르다 누르다 กด 놀리다 놀리다 หมุน 돌리다 돌리다 หมุน 걸다 걸다 แขวน 꽂다 꽂다 เสียบ 접다 접다 พับ 붙이다 붙이다 ติดแปะ 옮기다 옮기다 เคลื่อนย้าย 파다 파다 ขุดเจาะ 담다 담다 เอาใส่บรรจุ 묶다 묶다 มัดผูก 나르다 나르다 ขนย้าย 싣다 싣다 ขนขึ้น 쌓다 쌓다 ซ้อนเรียงกอง 따다 따다 เก็บเด็ด 캐다 캐다 คุ้ยเขี่ย 뿌리다 뿌리다 รดโปรยหว่าน 뽑다 뽑다 ถอดถอน 잡다 잡다 จับ 구부리다 구부리다 ดัดทำให้งอ 용접하다 용접하다 เชื่อม 넘어지다 넘어지다 สะดุดล้ม 미끄러지다 미끄러지다 ลื่น 떨어지다 떨어지다 ตกหล่นร่วงหล่น 추락하다 추락하다 ตกหล่นร่วงหล่น 폭발하다 폭발하다 ระเบิด 불이 나다 불이 나다 ไฟไหม้ 조퇴하다 조퇴하다 เลิกก่อนเวลา 출근하다 출근하다 ขาดงาน